เฮาเกิดมาเฮ็ดหยัง เฮาเกิดมาเพื่ออิหยัง นำมาเล่าขอนำเรื่องราวของคำว่าเกิดมาเพื่ออิหยังให้ฟัง เฮาเกิดมาเฮ็ดหยัง เกิดมาเพื่ออิหยัง อันดับแรกก็ต้องเป็นว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรม ชาติก่อนเฮาเฮ็ดบุญไว้หลาย เฮ็ดบาปบ่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรรมทั้งหลาย เออ พอตายไปแล้วไปขึ้นสวรรค์เสวยสุขอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เกิดความบ่สบายใจก็เลยตัดสินใจลงมาใช้กรรมเก่าชั่วคราวจักหน่อย คนผู้นี้ยามมาเกิดใหม่แล้วก็สิได้รับความทุกข์ทรมานแหน่ แต่ความทุกข์ความทรมานแบบนี้สิบ่มีพลังหักเหเจ้าของไปเฮ็ดอยู่ในกรรมชั่วหลายดอก เพราะว่าเพิ่นกลับมาใช้กรรมชั่วชั่วคราวเท่านั้น เวลาชดใช้กรรมเจ้าของแล้วก็ได้กลับไปเสวยสุขอยู่สวรรค์อีกคือเก่า ต่อมาก็คือเกิดมาเพื่อสร้างบารมี โลกมนุษย์คนเฮาเกิดมาความระส่ำระสายความวุ่นวาย เทพเจ้าเพิ่นปกครองสวรรค์เพิ่นก็สิคัดเลือกเทพลงมาซอยสถานการณ์ ก็คือลงมาเกิดในโลกมนุษย์ตลอดชีวิตของการต่อสู้เพื่อสังคมเพื่อคุณงามความดี เพื่อเสรีภาพบ่หยุดหย่อนนะ ตามสภาวะต่างๆที่มันคลี่คลายลงนะ เทพองค์นั้นเพิ่นก็สิสละร่างเจ้าของลงมาเสวยอยู่ในโลกมนุษย์ เพื่อที่จะมาซอยเหลือผู้คน เออ เขาเอิ้นว่าเกิดขึ้นมาสร้างบารมี มาที่นี่เกิดมาสร้างบารมี คือการเป็นผู้นำ เทพบางองค์เพิ่นยอมเสียสละความสุขบนสวรรค์นะครับ ลงมาเกิด เพื่อที่จะนำให้เป็นผู้นำเป็นประมุขเป็นการปกครองหมู่คนหมู่มาก ให้มีความสุข เป็นการสร้างบารมีไปในตัวเจ้าของ คำว่าหนีนรกมาเกิด นี่หนีนรกมาเกิดคือไอ้พวกสัตว์นรกนี่ที่มันบางตนใช้กรรมไปนรกยังบ่ทันได้เบิด มันก็หนีมาเกิดในโลกมนุษย์ ก็คือนายนิรยาบาลนี่เพิ่นรู้เรื่องนี่ก็คือตามหาแล้วตามหาอีกมันอยู่เทิงโลกมนุษย์นี่ยมทูตก็เลยเอาโตกลับไปอีก สัตว์นรกในร่างของมนุษย์นี่มันสิอายุสั้น ตายตั้งแต่อายุมันยังน้อย หรือว่าเทื่อหรือลางเทื่อก็อายุมาหลายช่วงเวลาเวลาหนึ่งก็คือตาย อันนี้คือหนีนรกมาเกิด หนีแดนโจรมาเกิด สัตว์ในแดนโจรบางตัว ทนทุกข์ทรมานในแดนโจรแต่ยังใช้กรรมบ่เบิด ก็เลยหนีมาเกิดในโลกมนุษย์ เฮ็ดให้มาเกิดเป็นคนพิการ กำเนิดขึ้นมานี่ก็คือมีอุบัติเหตุทำร้ายร่างกายเฮ็ดเป็นคนพิการในที่สุด คนที่มาเกิดอีกคนหนึ่งประเภทหนึ่งก็คือว่าหนีแดนเปรตมาเกิด เปรตที่ยังใช้กรรมบ่เบิด หนีมาเกิดเป็นโลกมนุษย์นี่ หนีมาเกิดในโลกมนุษย์นี่เป็นคนที่อดอยาก อยากไร้หิวโหย อยากได้บ่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของ อดมื้อกินมื้อ กินแต่ของบูดๆเน่าๆนี่ของเหลือเดน หนีแดนปีศาจมาเกิด คนที่มักรีดนาทาเล่นเขานี่แหละ อ่า คดโกงผู้อื่นตายไปแล้วต้องไปต่อสู้ฟาดฟันกันเองอยู่ในแดนปีศาจพวกแดนนรกต่างๆ ขุมนรกว่าหั้น บางตนนี่ใช้กรรมยังบ่เบิด หนีมาเกิดในโลกมนุษย์ คนพวกนี้เป็นคนพวกอาภัพ ได้รับการดูถูกเหยียดหยาม เอารัดเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลาจากสังคม กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเขา ต่อมา เกิดมาเพื่อเสวยสุข อันนี้ดีจักหน่อย ผู้ลางคนเกิดมาเฮ็ดบุญไว้น้อย เฮ็ดบาปไว้หลาย คือเกิดมาได้รับกรรมในอบายภูมิ เฮ็ดบุญไว้น้อย เฮ็ดบาปไว้หลาย ก็ต้องไปรับกรรมในอบายภูมิ มาชดใช้กรรมเจ้าของให้เบิด พอกลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี่ ให้รับผลบุญเจ้าของที่เฮ็ดไว้ คนพวกนี้สิมีนิสัยดุร้าย เลวร้าย สันดานบ่ค่อยดี เอาเปรียบคนอื่น คดโกงคนอื่น ร่ำรวยแล้วก็ญ้อนเฮ็ดว่าเจ้าของนี่ไปข่มเหงผู้อื่น เขาสิมาเสวยสุขเจ้าของเพื่อรอวาระสุดท้ายในชีวิต บัดทีนี้ยมทูตก็สิมารับเอา ยมบาลนี่สิมารับเอาไป กลับไปทรมานอบายภูมิคือเก่า สังเกตง่ายๆก็คือว่า พวกซุมหมู่นี้ก็คือมีอยู่มีกินซุอย่าง แต่ว่านิสัยเป็นคนเลวร้ายนะ บุญก็บ่เฮ็ด บ่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป แต่ว่ามีอยู่มีกิน พวกนี้พอเบิดวาระเสวยสุขเจ้าของนะ ยมบาลก็เอาไปลงนรกคือเก่า ต่อมาบัดทีนี้ เกิดมาเพื่อเพิ่มเติมบารมีให้เจ้าของให้เติมเต็ม เทพเจ้าบางองค์ตั้งความปรารถนาสิเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระอรหันตสาวกจั่งซี้เป็นต้น แม้แต่ว่าโตเจ้าของที่มีบุญบารมีหลายก็ช่าง แต่ก็ยังมีความบกพร่องในบารมีเจ้าของอยู่บางข้อ เพิ่นก็เลยอำลาจากพรหมโลก ละถิ่มป่าหิมพานต์ หนีจากแดนบาดาลมาเกิดเป็นมนุษย์ว่าซั้น คนจำพวกนี้ตั้งหน้าตั้งตากอบโกยเอาแต่บุญกุศล เพิ่นสิบ่ยอมสะสมหลักฐานหรือว่าสะสมทรัพย์สมบัติอิหยังก็ช่างเพื่อเจ้าของ เพิ่นสิยอมลำบากลำบนทำแต่คุณงามความดี สร้างบารมี บางเทื่อเนี่ยคนทั่วไปก็เลยแนมว่า โอ้ย ซะแม่นโง่เนาะ เป็นจั่งซั้น นี่ล่ะ คนผู้นี้คือเพิ่นเกิดมาเพื่อที่จะเฮ็ดบารมีเจ้าของให้เติมเต็ม เกิดมาเพื่อเสวยสุขกับทุกข์ตามกรรมที่เจ้าของเฮ็ดไว้ในอดีตว่าซั้น ผู้ลางคนบ่ฮอดสนใจเรื่องบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์พวกหมู่นี้ คนพวกนี้เฮ็ดบุญไว้หลายกว่าบาป อืม แต่ว่าบุญมันบ่ บ่หลายพอ ก็เลยส่งขึ้นสวรรค์ บาปก็บ่หลายพอ ก็เลยส่งลงนรก เอ้อ บัดพอตายไปแล้วก็เลยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก บัดทีนี้เสวยกรรม เสวยผลกรรมตามที่เจ้าของเฮ็ดไว้ในชาติก่อน เขาสิใช้ชีวิตแบบคือจั่งคนทั่วทั่วไปนั่นแหละ เห็นว่าเฮ็ดตามหน้าที่ที่เจ้าของควรสิเฮ็ด อันนี้เขาเอิ้นว่าเกิดมาเพื่อเสวยสุขแหน่ เสวยทุกข์แหน่ตามกรรมที่เจ้าของเฮ็ดไว้ในอดีต เกิดมาเพื่อทำลายล้าง สิเห็นได้ว่าซุมื้อนี้ยุคสมัยนี้ก็สิเห็นหลายเนาะ ซุมหมู่นี้เนาะ ผู้ลางคนเกิดมาเนี่ยก็เป็นคนที่มีแต่ความเครียดความแค้นบ่ยอมผู้ใด ก็แสดงว่าในอดีตชาติเขานี่ถูกศัตรูเจ้าของนี่กลั่นแกล้งทรมานเขาไปเฮ็ดทำร้ายเขา เขาก็เลยคิด เขาก็เลยเกิดมาเพื่อที่จะล้างแค้น หือบาดเทื่อนี้ แต่ว่ามันเกิดมาบ่ทันที่สิมาล้างแค้นศัตรู ศัตรูมันตายไปก่อนว่าซั้น เขาก็เลยยังบ่ยอมเลิกยอมลา ด้วยอำนาจและความแค้นของเขานี่ก็เลยเฮ็ดให้เขาเกิดมาร่วมชาติร่วมศัตรูกัน เออ หมู่เรานี่หม้องเฮ็ดงานก็สิเห็นหลายคนอยู่แม่นบ่ เขาเกิดมาเพื่อล้างแค้น มาทำลายล้างแค้นกัน มาเบียดเบียนกัน ตั้งแต่ต้นจนจบ ลูกชายเจ้าสำราญล้างผลาญทรัพย์สินของพ่อแม่ เออ ยกตัวอย่างเป็นจั่งซี้ก็สิเห็นได้ชัดแม่นบ่ แล้วก็อดอดอยากอยากอดออมมา พ่อแม่เราอดออมมาบักคัก ลูกเกิดมานี่มาผลาญเอาเบิดเป็นเวลาหลายปี ภรรยาโขกสับสามีว่าซั้น จิกหัวใส่สามีคือจั่งทาส อาจารย์กลั่นแกล้งพวกลูกศิษย์ว่าจั่งซั้นนะ เฮ็ดให้ลูกศิษย์นี่ต้องลาออกไปว่าจั่งซั้น บ่ได้รับประกาศนียบัตร เออ เห็นบ่ สมัยนี้มีอยู่ เวลาประกอบการค้าเล็กเล็กน้อยน้อยก็ถูกพวกนายทุนใหญ่กลั่นแกล้งจนเฮ็ดเจ้าของล่มจมล้มละลายไป อันนี้ก็มี ผู้ลางคนเกิดมานี่เพื่อปลดเปลื้องคำสาป เห็นบ่ สังเกตบ่ คนบางคนเกิดมาเฮ็ดบุญไว้หลาย แต่บ่เคยประพฤติศีลให้ครบถ้วน บัดยามตายไปแล้วไปขึ้นสวรรค์ แต่ก็บ่รู้จักว่าประพฤติตนเจ้าของจั่งใดอยู่ในเทพสวรรค์ให้เหมาะสม บัดทีนี้ผู้ปกครองอยู่สวรรค์นี่ก็เลยใช้อำนาจบันดาลให้เขาลงมารับบทโทษบางอย่างอยู่ในโลกมนุษย์ เป็นมนุษย์จำพวกที่ว่าเกิดมาแล้วด้วยฤทธิ์คำสาปของสวรรค์นั่นเอง เห็นบ่ เฮ็ดบุญมาหลายอยู่ แต่ว่ามาเสวยอยู่ในโลกมนุษย์นี่เป็นแบบที่มีขอบเขตก็คือว่าผู้ลางคนมีเงินหลาย แต่ว่าคิดการใหญ่ยามใดก็คือขาดทุนไป ขาดทุน ขาดกำไร บางคนก็แพ้วัตถุบางอย่างคือขึ้นเครื่องบินบ่ได้ เออ มีอาการแพ้อย่างเงี้ยรุนแรง ต้องบูชาเทพเจ้าบางองค์ว่าซั้น ถ้าขาดการบูชายามใดก็คือมีเรื่องเดือดร้อนเจ็บเอ็นเป็นไข้ไปจั่งซั้น เกิดมาเพื่อทดสอบอุดมคติ บางคนทำความดีไว้หลายเติบ ตายไปแล้วไปขึ้นสวรรค์ได้รับความเมตตาจากเทพหลายๆฝ่ายที่บริหารอยู่เทิงสวรรค์ว่าซั้น แล้วก็สนิทสนมกันดีก็เลยสงสัยว่าไหนเทพหลายฝ่ายเพิ่น มีบุญบารมีใกล้เคียงกับเจ้าของว่าซั่น มีฤทธิ์เหนือกว่าสามารถที่จะมาระหว่างโลกสวรรค์กับโลกมนุษย์ได้ โลกทิพย์ก็ได้ ก็เลยตั้งความปรารถนาว่าสิมีฤทธิ์แบบเทพหลายฝ่าย เทพแบบหลายๆแบบ มาลองเบิ่งก็ดูว่าซั่น ก็เลยขออนุญาตเทพที่ปกครองสวรรค์ที่เจ้าของอยู่หม้องนั้นนะครับ ด้วยอำนาจฤทธิ์อยู่ในโลก ลงมาสร้างฤทธิ์อำนาจอยู่ในโลกมนุษย์ มนุษย์พวกนี้สิมาเกิดในหมู่โจร เกิดท่ามกลางคนชั่ว คนเลว คนอันธพาล คนที่มีอิทธิพล พวกนักการเมืองที่มีอำนาจ คือมีอุปสรรคทดสอบสำหรับเขา เขาเอิ้นว่าเกิดมาเพื่อทดสอบอุดมคติ ถ้าเขาปรับตัวอยู่ อยู่ในกับบุคคลเหล่านี้ได้ เออ ก็ยอมรับว่าเขาทำความชั่ว เขาสิมีความสุขมีอำนาจในโลกมนุษย์ แต่บ่มีฤทธิ์อำนาจตามที่เจ้าของปรารถนาได้ ถ้าเขาเข้มแข็งเป็นคนที่ดีในหมู่โจร เออ บ่ยอมรับความชั่ว แม้กระทั่งบีบคั้น ถ้าเขาตายไปแล้วก็คือตายไปอยู่ในขณะที่เขายังทำความดีอยู่นี่ ถ้าเขาตายไปแล้ว สวรรค์ก็สิต้อนรับเขา เขาคือคู่ย่านทูตสวรรค์ เขามีฤทธิ์อำนาจในการข้ามห้วงเวลาได้ สามารถปรากฏตัวในโลกมนุษย์ รับวัตถุทานที่เป็นบุตรหลาน บำเพ็ญกุศลได้ ปรากฏอยู่ในแดนสวรรค์ ปรากฏตัวอยู่ในอบายภูมิ เพื่อศึกษาเรื่องผลของกรรมได้ บุคคลทำนี้เกิดมาเพื่อทดสอบอุดมคติเจ้าของ คนที่เกิดอยู่อีกประเภทหนึ่งก็คือว่าเกิดมาเพื่อเปลี่ยนวงจรชีวิต มนุษย์บางคนเกิดมาเฮ็ดบุญน้อย เฮ็ดบาปหลาย หลังจากตายไปแล้วก็ต้องรับโทษ คันยามรับโทษเบิดไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์คือเก่า ดำเนินชีวิตแบบเก่าก็คือเฮ็ดบุญน้อย เฮ็ดบาปหลายคือเก่า วงจรชีวิตนี่หมุนเวียนเปลี่ยนระหว่างโลกมนุษย์กับอบายภูมิ ก่อนสิละโลกไปนั้นเที่ยที่หลังนี่ก็คือว่าเขาได้พบพ้อสมณะชีพราหมณ์เกิดความเลื่อมใส เฮ็ดให้หันมาเข้าวัดเข้าวา แต่บุญก็ยังน้อย บ่อาจต้านทานกระแสบาปได้คือเก่า ตายไปแล้วก็ต้องไปรับทุกข์ในอบายภูมิตามเก่า ก่อนตายไปแล้วก็เลยตั้งสัจจะอธิษฐานว่าสาธุเด้อข้า ข้าพเจ้าต่อไปนี้สิเฮ็ดแต่ความดี เพื่อสิบ่ได้ไปตกนรกอีกต่อคือเก่าว่าซั่น บาดที่นี่พอเกิดมาก็ยังทนทุกข์ทรมานคือเก่า เป็นคนอาภัพ เฮ็ดบุญเฮ็ดคุณ ทำบุญทำคุณนำผู้ใดก็บ่ขึ้น ปิดทองหลังพระมันต่อไป แต่ว่าเขาก็ฝืนเฮ็ดความดีอยู่ แม้ว่าสิกลายเป็นคนดีที่โลกนี่บ่แยแสเขาก็สร้างเถาะ บัดพอยามจบชีวิตตายไปแล้ว ยมทูตก็มารับ บัดที่นี่วิญญาณไปสู่สวรรค์เบื้องบนเด้อบัดที่นี่ วงจรชีวิตก็เลยเปลี่ยนไป ก็เลยได้ไปเสวยสุขอยู่ในสวรรค์ เกิดมาเพื่อตั้งศาสนา ยามใดก็ช่างที่ศาสนากำลังเสื่อมทรามอยู่เนี่ยก็คือจนเหลือแต่หลักวิชา แล้วก็พระโพธิสัตว์เพิ่นก็สิมาจุติในโลก บรรดาพวกทวยเทพต่างๆนี่เพิ่นก็สิติดตามลงมา เพื่อที่จะช่วยให้เกิดการประกาศหลักธรรม ให้ศาสนาดำรงอยู่ ที่ว่าคนประเภทนี้คือเกิดมาเพื่อเป็นที่พึ่งของสุคนทั่วไป เกิดมาเพื่อรับพุทธพยากรณ์ในโลกธาตุหนึ่ง สิมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้พร้อมกันสองพระองค์ พร้อมกันนี่บ่ได้เป็นอันขาด ก็เพราะว่าในขณะที่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ยังคงครบครันอยู่ก็คือมีความมั่นคงอยู่ คันผู้ใดผู้หนึ่งอ้างตัวเจ้าของว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ เขาผู้นั้นก็สิเป็นคนโกหกหลอกลวง ขณะที่พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งจุติลงมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ เพื่อประดิษฐานพระศาสนาพระโพธิสัตว์ผู้ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็คือต้องติดตามลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อรับหยัง เพื่อรับพุทธพยากรณ์ เป้าหมายของพระโพธิสัตว์ก็คือพุทธภูมิ เพราะฉะนั้นแล้วสิมาพร่ำสอนชี้แจงว่าเป็นจั่งใดพระโพธิสัตว์นี่สิบ่อาจบรรลุคุณวิเศษอิหยังได้ พระโพธิสัตว์สิเกิดมาเพื่อรับพุทธพยากรณ์เท่านั้น เกิดมาเพื่อรับใช้อุปถาก ยามเทพเจ้าเพิ่นจุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เพื่อเพิ่มเติมบารมีเจ้าของ บารมีธรรมให้เกิดมีความเปี่ยมเต็มเจ้าของแล้วเนี่ย เทพฝ่ายบริหารนี่เทพผู้รับใช้ประจำตัวสิติดตามลงมาเกิด โดยคือว่าทิ้งช่วงห่างประมาณสิบปีหรือยี่สิบห้าปี เทพเจ้าองค์นั้นในร่างของมนุษย์ก็คือว่าสร้างบารมีเจ้าของรับใช้ลงมาเกิดเพื่อที่จะมอบตัวเจ้าของเป็นลูกศิษย์คอยซอยเหลือปฏิบัติดูแลเทพองค์นั้น เทพองค์นั้นก็สิอำลาจากโลกมนุษย์รับใช้แล้วก็สิอยู่ปฏิบัติงานเจ้าของให้เรียบร้อยแล้วก็ติดตามกลับไปใช้อยู่ในเทพของโลกทิพย์ต่อไปคือเก่า เกิดมาเพื่อทดสอบพรหมวิหารธรรม เทพเจ้าผู้สละพรหมโลกมาเกิดในโลกมนุษย์เนี่ย เพิ่นสร้าง เพิ่นมาสร้างเพื่อเลื่อนอันดับขั้นตอนเป็นเทพเจ้าผู้ปกครอง ปกติแล้วสิเป็นนักบวช อุทิศชีวิตเจ้าของให้เจริญรุ่งเรืองในศาสนา เป็นนักปฏิบัติธรรม บ่หวังลาภยศสรรเสริญ วางเฉยได้ต่อคำยกคำด่าคำเว้าคำจาของคน เพราะว่าหัวใจของเพิ่นมีความหนักแน่น เป็นไปด้วยธรรมะ เพิ่นเต็มไปด้วยธรรมตัณหาก็คือบ่มีที่ว่างเหลือสำหรับกามตัณหา เกิดมาเพื่ออนุรักษ์ประเพณีโบราณ ยามใดก็ช่างที่โลกวิญญาณชั้นสูงมาเกิดน้อย วิญญาณชั้นต่ำก็สิเกิดมาหลาย พวกเทพสิอาสาเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่ออนุรักษ์ประเพณีโบราณ เทพซุมหมู่นี้ก็คือสิได้รับความเจริญในชีวิต ได้รับการคุ้มครองจากสวรรค์เป็นการตอบแทน ประเพณีโบราณอันคือศิลปวิทยาการอันเก่าแก่พวกไสยศาสตร์ พวกโหราศาสตร์ พวกดนตรีการขับร้องฟ้อนรำวรรณคดีจิตรกรรม ประติมากรรมวัฒนธรรมต่างๆอันนี้การเกิดประเภทแบบนี้ก็คือมีคนประเภทเหล่านี้เกิดมาอยู่เด้ เฮาเกิดมาเฮ็ดหยัง เกิดมาเพื่ออิหยัง ได้คำตอบเจ้าของแล้วไปว่าเฮาอยู่ในประเภทใดของการเกิด มนุษย์ส่วนใหญ่สิมีกำลังชีวิตอยู่ มักสิถามเจ้าของว่าเกิดมาเฮ็ดหยัง เกิดมาเพื่ออิหยัง แต่ก็บ่ค่อยมีผู้ใดมีประเด็นชัดเจ้าของได้ว่า ที่เกิดมานี่เฮ็ดแบบนี้เป็นเพราะอันนี้ กรรมอันนี้ที่เจ้าของเฮ็ดนี่เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ได้จั่งใด ถ้าเฮาศึกษาเรื่องของกรรมกำหนดตามหลักของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าแล้วก็คือ ตามหลักในรูปแบบของหลักการวิทยาศาสตร์ก็สิพบว่าแบบหนึ่งก็คือว่าบ่มีอิหยังที่เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญดอก ทุกอย่างมันเกิดมามีเหตุและผลเกิดมาทั้งนั้นล่ะ ผลของการเกิดมานี่ผลลัพธ์ต้องไหลมาจากเหตุ ในโลกใบนี้บ่มีสิ่งหยังก็ช่างที่อยู่อยู่แล้วก็เกิดขึ้นมาลอยๆบ่มีแน่นอน ทุกอย่างไหลมาแล้วก็ต้องมาสู่จุดจบ การเปลี่ยนไปตามสภาพ แม้แต่ความพอใจความบ่พอใจที่เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ มนุษย์ทุกคนเกิดมายังมีชีวิตอยู่ก็ยังมีสัจธรรมอยู่ เรื่องของกรรมก็คือการกระทำของมนุษย์สิมีอยู่สามอย่างก็คือกันก็คือว่าการกระทำทางใจ การกระทำทางกาย แล้วบัดทีนี้ก็เป็นการกระทำทางวาจา ถ้าเฮาสังเกตดีๆก็สิเห็นว่าผิดกับสัตว์โลก พวกนานาชนิดอย่างอื่น เพราะว่ามนุษย์เฮานี่มีความรู้สึกนึกคิด มีสติปัญญา มีการสื่อสาร มี มีการสื่อความหมายกันแบบด้วยการเว้าการจากัน เพราะฉะนั้นแล้วการที่เป็นมนุษย์เป็นสัตว์โลกชนิดเดียวกันนี่ที่สามารถพัฒนาเจ้าของได้ดีกว่าเหนือกว่าสัตว์อื่นๆเนี่ยก็ยังมีการวิวัฒนาการความเจริญรุ่งเรืองได้หลายๆอย่าง แล้วก็โลกซุมื้อนี้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วก็ญ้อนฝีมือของมนุษย์ที่เป็นสัตว์โลกชนิดแบบนี้ล่ะ แต่ว่าสัตว์โลกของชนิดแบบอื่นๆนี่สิบ่มีการพัฒนาหยังก็คือตามวิวัฒนาการของการเปลี่ยนไปของกาลเวลา ส่วนมนุษย์เฮานี่มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะว่าหยังมีเนี่ยมีความแตกต่างจากสัตว์อื่นๆก็เป็นเพราะญ้อนนี่ มนุษย์เฮานั้นน่ะมีความสำเร็จส่วนใหญ่สิเป็นคนที่มีความพร้อมด้วยกรรม นี่แหละเขาเอิ้นว่ากรรม กรรมที่ว่านั่นคือกรรมสามอย่างสามทางนั่นเอง ถ้าคิดบ่ผิดก็คือว่ามนุษย์นี่ก็สิเกือบๆทุกคนละไป ย่อมมีความปรารถนาที่จะพัฒนากรรมสามทางของเจ้าของให้สมบูรณ์ที่สุด เท่าที่สามารถที่สิเฮ็ดได้ เพราะฉะนั้นแล้วนี่เราก็ได้เห็นอยู่ดู๋ๆว่ามนุษย์ทุกยุคทุกสมัยมีการคิดค้นหาวิธีการในหลักการเจ้าของ มีทฤษฎีต่างๆขึ้นมากับญ้อนเพราะว่าตอบสนองพฤติกรรมของเจ้าของที่ความเป็นมนุษย์อยู่เรื่อยอยู่เรื่อยๆ พระพุทธศาสนาก็เลยถือว่าการได้กำเนิดเป็นมนุษย์นั่นน่ะมันเป็นการที่มันยากที่สุดแท้เดะ การที่ได้เป็นมนุษย์นั่นก็ถือได้ว่ามันก็คือลาภอันประเสริฐคักๆ เพราะว่าสภาพความเป็นมนุษย์นั้น เป็นการได้มีโอกาสที่ดีงามที่จะพัฒนาเจ้าของพัฒนาชีวิตเจ้าของให้ดีขึ้นให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ในสภาพความเป็นอยู่ของเรานี่แหละ จนฮอดสภาวะความสมบูรณ์ของชีวิตเจ้าของตามคติของพระพุทธศาสนาที่ได้กล่าวไว้ บัดทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดแล้วสิมีโอกาสเฮ็ดดีเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ให้เจ้าของขึ้นมา ผู้ใดก็ช่างที่ศึกษาเรื่องราวของชีวิตนี้ ก็สิมักเป็นคนที่บ่ปล่อยให้ชีวิตเจ้าของผ่านไปแบบไร้สาระ ก็คือบ่มีความประมาทในการใช้ชีวิตเจ้าของนั่นแหละ แล้วก็เป็นที่รู้จักว่าชีวิตเจ้าของนี่สิเฮ็ดประโยชน์จั่งใด สร้างจั่งใด แล้วก็เราสิกระทำสิ่งใดให้มันเกิดประโยชน์ ให้มันมีความสวยงาม มีความสามารถ บัดทีนี้ก็ได้ถือเลยว่า คนที่มีชีวิตเจริญผลด้วยผลดีนี่ มันเป็นสิ่งที่โลกนี้และโลกหน้าต้องการครับ ก็เว้าถึงเรื่องราวของชีวิตของเราคือว่าเกิดมาเพื่ออิหยัง เราก็พอสิสรุปได้ว่า หาเหตุผลของเจ้าของว่าเราอยู่ในรูปแบบลักษณะของการเกิดอยู่ในกลุ่มใดนะครับ ถ้าผู้ใดอยู่ในกลุ่มแบบใดแบบใดเราก็อย่าเพิ่มท้อนะครับว่าสิ่งที่คือกันและเกิดมาความเป็นมนุษย์ก็คือพยายามทำสิ่งที่ดี และในโลกนี้และก็โลกหน้านะครับเผื่อไว้เนาะครับ เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับ ในโอกาสหน้า รายการเพจนำมาเล่าสิหาสาระต่างๆมาให้ท่านผู้ฟังนำมาเล่าสู่กันฟัง ในรูปแบบของภาษาอีสานภาษาท้องถิ่น ให้สู่ผู้สู่คนได้รับฟังเป็นอรรถรสในการฟังอีกแบบหนึ่งมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ฟังทุกคนมีความสุขความเจริญทุกคนเด้อ สวัสดีครับ